หวัดดีจ้าสวนธัญรัตน์และปริชาจ้าพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ละสิพามาเฮ็ดกับข้าวแลงจ้าเป็นเมนูง่ายๆจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิกินข้าวเจ้าหรือข้าวสวยจ้า ผัดกะเพราหอยลายจ้าพี่น้องได้หอยลายมาจ้า ส่วนมากเขาเจ้าไปเฮ็ดผัดอ่าผัดฉ่าเนาะจ้า แต่มื้อนี้ละสิพาเฮ็ดผัดกะเพราจ้าพี่น้อง ก็สิมีหอยลายจ้า มีพริกอันแดงจินดามีกระเทียม กะเพราจ้า ฝากพี่น้องจักหน่อยในเด้อจ้าฝากพี่น้องกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้รัดนำในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า พร้อมแล้วก็มาเริ่มเฮ็ดเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิเป็นคลิปสั้นจ้า ตำพริกกับกระเทียมจ้า พร้อมแล้วก็เปิดไฟจ้าตั้งกระทะ มื้อนี้ใส่น้ำมันงาผัดจ้าพี่น้องมันค่อยหอมจ้า ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมๆก่อนจ้าพี่น้อง พริกกับกระเทียมหอมแล้วก็ใส่หอยลายเลยจ้า ปรุงรสจ้าพี่น้องผงชูรสจ้า น้ำมันหอยจ้า ซอสปลาเขียว ซีอิ๊วขาว ตามด้วยผงปรุงรสจ้า ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลจ้าพี่น้อง บ่ต้องเติมน้ำเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าอันหอยมันมีน้ำจ้า น้ำหอยมันก็ออกอยู่แล้ว น้ำงวดจ้าพี่น้อง เติมกะเพราเลยจ้า หอยมันสุกเร็วจ้าพี่น้อง หอยเข้าเจ้าก็ต้มมาพร้อมแล้วล่ะ เอามาผัดเพิ่มรสชาติอีกซื่อๆ ปิดไฟเรียบร้อยจ้า ง่ายๆจ้าเมนูนี้ นี่แหละจ้าพี่น้องหน้าตา ผัดกะเพราหอยลายจ้า แซ่บๆจ้าพี่น้อง กินกับข้าวสวยหรือข้าวเจ้าจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า กับข้าวแลงมื้อนี้ง่ายๆจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้าไผคิดเมนูบ่ออกว่ามื้อนี้สิกินข้าวกับหยังจ้า เปิดเข้ามาเบิ่งช่องสวนธัญรัตน์และปริชัดได้จ้าพี่น้อง มีเมนูให้เลือกหลากหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแล้วจ้าพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์รัดน้ำในเด้อจ้า ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า คลิปนี้เป็นอ่าคลิปบ่ยาวจ้าพี่น้อง ขอตัวไปกินข้าวแล้วจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า ผัดกะเพราหอยลายจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า